ฝั่งไม่เหมือนกันเราก็ต้องทำเต็มตัวแบบนี้นะคะเกล็ดอะไรไม่มี เกล็ดอะไรไม่มี เกล็ดไหล่ไม่มีใช่ไหมปิดตาย เกล็ดเอวมีไหม
ไม่มี
ปิดให้หมด ลากเส้นจากปลายไหล่มาถึงหัวนม จุดที่หนึ่ง จุดที่สองจีบเกิดตรงนี้ ไหม ตัดนี่มาถึงนี่แล้วนี่ก็ตัดทะลุมานี่ นะคะมันก็จะอ้าออกนะ ตัวนี้เหมือนกันไม่มีเกล็ดไหล่และเกล็ดเอวปิดไปเลย ลากอันนี้มาถึงหัวนม ลากอันนี้มาถึงหัวนม เห็นไหม อันนี้ตัวนี้จะยากหน่อย ตัวนี้จะยากหน่อยปิดเกล็ดก่อน เห็นไหม ลากนะคะลากเกล็ด จากตรงนี้ก็ได้ขึ้นมาก่อน แล้วก็สลับ แล้วก็สลับ อันนี้มันจะเป็น3มิติ พับไปพับมาพับไปพับมานะคะ เวลาทำก็จะงงนิดๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูภาคปฏิบัติกัน อันนี้ ไม่มีปิด นะปิดแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นเนื้อที่แทรก เราต้องกดรอยตรงนี้ นี่ กดรอยเฉยๆอันนี้ปิดตายอันนี้ปิดไปก่อนแต่ว่ากดรอยชิ้นนี้ออกมาชิ้นนี้ก็คือตรงอกสูงเราอะไร กดรอยออกมาเป็นอีกชิ้นหนึ่ง นะเดี๋ยวครูแปะให้ดู มันต้องเอามาแทรกระหว่างเกล็ดมันจะได้พับได้นะ ตัวนี้ ไม่มีก็ปิดปิดโค้งคอ แทงมาที่อก นะคะเราดูตามตำแหน่ง เราวาดให้เหมือนรูปอะ ถ้าเราทำพวกย้ายเกล็ดเนี่ยเราต้องวาดให้เหมือนรูปอันนี้ปิด เมื่อกี้คนเยอะไหมพี่กิต
เยอะเหมือนกัน
แล้วมันตรวจกี่อย่าง
ตรวจสามอย่างเอ้ยตรวจ
อ้าวแค่นั้นน่ะเหรอ
มีอ๋อ
วันนี้ตรวจน้อยเนาะ
วันนี้ตรวจอย่างเดียวเองเจาะเลือด
อ่ะ
เจาะเลือดแล้วก็ตรวจน้ำตาลในเลือดแล้วก็ดูผล เจาะเลือด
แล้วมะเร็งอะไรเขาให้ไปตรวจที่ไหน
วันที่20ค่ะตรวจฝั่งโน้น
ไม่ได้ไปตรวจโรงพยาบาลตรวจฝั่งนู้น
ค่ะ
กูก็เอ๊ะ เหมือนว่า
เวลาเดิมค่ะ
เวลาเดิม ฝั่งนู้นเราไปร่วมกับเขาเหรอหรือไง
สงสัยใช่
ครูคิดว่าไปตรวจฟรีที่โรงพยาบาล
ก็มากางเต็นท์แล้วก็ผูกก็ทำแค่นั้นแหละ
อันนี้มีเกล็ดเอวไม่ต้องปิดอันนี้มีเกล็ดเอวลูกโทษทีไม่ต้องปิด เดี๋ยวเอาลิควิดมาลบก่อน อันไหนมีเกล็ดเอวเราก็ไม่ต้องปิดหรอก ครูก็เลยหลงคิดว่าเขาไอ้นี่หลงคิดว่าเขาให้ไปตรวจที่โรงพยาบาล
โอ้ได้กินของอร่อย นี่ไม่ไปหาซื้อมากิน